อะไรเนี่ยเพิ่งจะกินหมดซื้อใหม่อีกแล้ว
มาก็ดีแล้ว ฉันว่าจะเคลียร์กับแกเรื่องที่แกว่าข้าวเซเว่นเก็บได้นานเพราะใส่สารกันบูด
อันนี้นี่ยังไม่จบถ้าไม่ใส่สารกันบูดจะอยู่ถึง สองสาม เดือนได้ยังไง
เอางี้นะ แกเคยกินกับข้าวเหลือแล้วแช่ช่องฟรีซไหม
เคยแช่ประจำ
แล้วเก็บได้กี่วัน
หลายวันบางทีก็เป็นอาทิตย์
แล้วยังกินได้ไหม
กินได้ก็ไม่เห็นเสียนี่
แล้วต้องใส่สารกันบูดไหม
อืมจะใส่เพื่อ
เออ นั่นแหละ เหมือนกัน ไม่ต้องใส่สารกันบูด ช่องแช่แข็งเนี่ยนะ อุณหภูมิลบสิบแปดองศาเซลเซียสอ่ะ เก็บได้ถึงหกเดือน
ไอ้ช่องธรรมดาล่ะ
ช่องธรรมดา สองถึงหก องศาเซลเซียสอ่ะ ก็เก็บได้ ห้าหก วัน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าแต่ทำไมแกซื้อมาเยอะจังไอ้มีอะไรกับพนักงานเซเว่นหรือเปล่า
แกก็ว่าไป แต่น้องเขาก็น่ารักดีนะ
ข้าวกล่อง CPRAM เก็บได้นานไม่มีสารกันบูด